สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดีครับมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนาะครับ หกโมงเช้ามื้อนี้อยู่ที่โคกหนองนาผมตื่นขึ้น <laughs> บ่ทันได้ล้างหน้าแปรงฟันดอก แต่ว่าสิทำงานก่อน เฮ็ดเวียกซะก่อนตื่นขึ้นมา ใส่ปุ๋ยเขา วานนี่ผมใส่ไปทั้งเบิดสิบสามถุงเนาะ ปุ๋ยขี้ไก่ เพราะว่าคราวที่แล้วนี่ใส่ขี้งัว นี่นี่รอบที่สองใส่ขี้ไก่ การใส่นี่ก็ค่อนข้างที่สิลำบากอยู่ครับ เพราะว่ามัน มันเป็นขี้ไก่แกบเนาะ มันเวลาเราหว่านสิมันก็ต้องค่อยห้อยไปเรื่อยๆเนาะครับ มันจังค่อยสิเข้ากัน เดี๋ยวสิพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแปลงที่ผมหว่านเมื่อวานนี้ อันนี้เป็นรอบที่สองเนาะครับ ที่ผมใส่ปุ๋ยเมื่อวานผมใส่ขี้ไก่ไปทั้งเบิดสิบสามถุงเนาะครับ สั่งให้ท่านพิเชษซื้อขี้ไก่มาให้พันหนึ่งได้สี่สิบถุง ถุงละยี่สิบห้าบาท วันมีหญ้า หญ้าห้างกาไหมครับ บ่ทันได้ถอนอยู่หญ้าหลายหลายเมื่อวาน <laughs> มีแต่ไปเฮ็ดแต่แนวอื่นบ่ได้มาดูแลเขาเลย เดี๋ยวสิหาจังหวะก่อนครับ มาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้มันได้ก่อน เพราะว่าผลผลิตของเฮาเนาะ บัดถึงเวลายามที่เฮาเกี่ยวมานี่ เฮาก็อยากให้ได้ผลผลิตที่ดี ถ้าเฮาดูแลดี เขาก็สิตอบแทนเฮาดีเนาะครับ มื้อนี้ผมสิใส่แปลงนี้ แปลงนี้ แปลงนี้รู้สึกว่าสิงามกว่าแปลงเมื่อกี้นี่อยู่ เพราะว่ามันใส่ขี้งัวทัน หลังจากที่เฮาปักดำปุ๊บ เฮาก็หว่านขี้งัวปกติแล้วสิทำการหมักดองก่อนเนาะครับ ก่อนที่สิทำเทือกหรือคาดเนาะครับ เพื่อที่ที่ให้ปุ๋ยกับขี้ดินเนี่ยมันมีการหมักดองแล้วก็เฮ็ดให้เกิดจุลินทรีย์เนาะครับในดินก่อนการทำนา ผมตั้งเป้าไว้อยู่ปีหน้าบ่รู้ว่าผมเนี่ยสิเฮ็ดได้บ่ ผมสิทำการหมักดองดินซะก่อน จั่งค่อยสิทำเทือกหรือทำการไถหว่านเนาะครับ ได้ไม้ทั้งเบิดสี่สิบเอ็ดถุงว่าซั่นว่า <laughs> พองถุงแตกขี้ไก่แกบนะครับ จั่งค่อยไปเบิ่งขั้นตอนการใส่น้ำกันเด้อครับ อันนี้ก็เป็นต้นเงาะโรงเรียนเนาะครับ ที่เครือข่ายมาซอยกันปลูกน้ำกันมื้อนั้นหญ้าก็รกบ่ได้ตัดเลยทั้งนี้ มีต้น บักเงาะต้นบักพร้าวต้น มะขามเทศต้นลำไยพวกนี้แหละครับ เป็นมังคุดก็มี ลองกองก็มีผมลองเอามา ทดลองเบิ่งเนาะครับบ่รู้ว่ามันสิได้ผลบ่วะเพราะว่า ดินฟ้าอากาศบ้านเฮานี่ บางครั้งนี่มันก็เฮ็ดสิ่งเหล่านี้บ่ได้เนาะครับ อยากเอามาทดลองเป็นการ ศึกษาเป็นในโตนำว่า มันสิเป็นจั่งใดเนาะครับเป็นการทดลองไปพร้อมศึกษาทดลองไปพร้อม โซนทางนี้ผมก็เฮ็ดเป็นโรงบักเงาะไว้เนาะครับโซนหน้าเสาธงผมนี่แหละ มื้อนี้อากาศครึ้มมากเลยครับพายุเข้ามาตั้งแต่ หลังจากที่ผมมกิจกรรม ฝนก็เริ่มเทลงมาแล้วครับ ตกก็แห้งเติบอยู่ ในนี่ก็ปล่อยปลาไว้ สองสามชนิดเนาะครับ ปลานิลปลาตะเพียนปลาทับทิม บ่ทันได้ใหญ่เนาะครับ กำลังพองามๆครับเดี๋ยวมาทำการใส่น้ำกันเลยครับ ห้อยไปยังสี่แหละครับ ใส่เวลาโดนเติบอยู่ วันนี้ผมก็ จนว่าค่ำไหมครับสิบสามถุงไหมตั้งแต่ กินข้าวเที่ยงแล้วเนาะ คำว่า นาอินทรีย์นี่ ปีนี้นะ ผมเฮ็ดเป็นปีที่สี่แล้วครับ ปีกายนี่เฮ็ดงานหนึ่ง ปีนี้เพิ่มเข้ามาอีกเป็นสองงาน ก็เป็นทั้งเบิดสามงานเนาะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งปีหน้าเนาะครับว่า บางที่อาจสิ เฮ็ดเป็นนาอินทรีย์เบิดทั้งทงเลยเนาะครับเนาะเพราะว่า ถ้าสมัยรุ่น ปู่ย่าตายายเนาะก็พาเฮ็ดนาอินทรีย์นี่แหละครับมาหลังจากที่มาช่วง กลางๆของพ่อผม ก็สิเริ่มมีปุ๋ยเคมีเข้ามาเนาะครับทุกคนก็สิเริ่มเฮ็ดนาเคมีใส่ปุ๋ยเคมีกัน จนมาฮอดซุมื้อเนี่ย คำว่าปุ๋ยเคมีนี่ มันเข้าไปสิงอยู่ใน ความรู้สึกของคนมาโดนแล้วเนาะครับ หลายคนนี่ เข้าใจว่าถ้าเราบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเราก็สิบ่ได้กินข้าว แม้แต่แม่ของผมนี่เนาะขนาดเพิ่นเป็นคนรุ่นเก่าเลยครับ เพิ่นก็ยังเข้าใจว่าคันเราบ่ใส่ปุ๋ยเคมีเราก็สิบ่ได้กินข้าวคือกัน <laughs> เออ พ่อแม่พี่น้องสังเกตเห็นบ่ว่า แต่ก่อนนั่นโรค เบาหวานโรคความดันบ่มีเด้ ตั้งแต่เรามาเฮ็ด นาเคมีใส่ปุ๋ยเคมีนี่คน ก็เริ่มเป็นเบาหวานความดันกันหลายเนาะครับเดี๋ยวนี้ นั่นล่ะคือ มันเป็นการที่เราที่สิต้องปรับเปลี่ยนเนาะครับ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการกินหรือแม้แต่แต่ต้นน้ำก็คือการเฮ็ดอาหารของเราให้ปลอดจากสารเคมีน่ะเนาะครับเป็นต้น ปีที่ผ่านมานั่นผมเฮ็ดนาอินทรีย์นี่อันดับแรกเนาะผมก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวนี่แหละก่อน หลังจากปักดำได้สี่ห้ามื้อผมก็เอามาปุ๋ยขี้ไก่นี่แหละครับเมื่อวานตามน้ำก้นแต่ว่านี่มัน <laughs> มันกลายสี่สิบห้ามื้อมาแล้วผลผลิตของการใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกบนี่เนาะครับเม็ดข้าวนี่สิหนักพอปานกันกับใส่ปุ๋ยเคมีนะครับเนี่ยผมเฮ็ดผมทดลองมาแล้ววันต่อไปปีนี้สิทดลองเบิ่งอีกอยู่ว่ามันสิมันทฤษฎีเก่าแล้วมันสิได้ผลบ่นะก็ลองเบิ่งเนาะเพราะว่าเกษตรกรก็เปรียบเสมือนนักวิทยาศาสตร์เนาะเราก็ควรที่สิทดลองคิดค้นหานวัตกรรมหาวิธีการต่างๆเนาะครับเพื่อสินำมาประยุกต์ปรับปรุงใส่กับตัวเราลองเบิ่งว่ามันสิได้ผลคือเก่าบ่โอ้เม็ดข้าวหนักขนาดเลยเด้พี่น้องผมถึงปีนั้นผมถอนหญ้าทันน้ำนะพอถอนหญ้าเสร็จปุ๊บผมก็เอาปุ๋ยขี้ไก่นี่มาหว่านนำก้นเลยลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับคันผู้ใดสิเอาวิธีของผมนี่ไปเฮ็ดเบิ่งก็ได้เพราะว่าผมเฮ็ดมาปีนี้เป็นปีที่สี่ผมว่าได้ผลผลิตดี <laughs> อันนี้เป็นข้าวก่ำสุรินทร์เนาะครับเอามาปักไว้ด้านหน้าเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งผลผลิตเนาะครับหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวก็สิมาเฮ็ดอัดคลิปไปเรื่อยๆเนาะครับก็สิอัดคลิปไปเป็นช่วงๆช่วงตั้งท้องช่วงเขาออกรวงหรือแม้แต่ฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะครับก็สิอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งแล้วก็ท่านใดที่สนใจก็สิได้นำไปเป็นกรณีศึกษาไปในโตนำเนาะครับมื้อนี้ <laughs> ตื่นขึ้นก็เล่นขี้ไก่ละก่อนหมู่ ขี้ไก่แกบนะครับ บางเจ้าก็ มีแต่ขี้ไก่ แต่ว่าขี้ไก่แกบนี่ก็ดีอยู่ ขี้แกบนี่มันสามารถบำรุงดินเฮา เฮ็ดให้ ดินของเฮานี่เกิดการร่วนซุยน้ำเนาะครับ เป็นการปรับสภาพของดินไปในตัว ก็ดีอยู่แต่ว่า <laughs> มองตรงมันมีแต่ขี้แกบ <laughs> บ่เป็นหยัง ครับวันนี้ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับสวัสดีครับ